สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ คานหน้านะคะ รุ่น 35 2T EX นะคะ คลิปก็จะซ้ำๆเรื่อยๆนะคะ เพื่อนจะได้ไม่ต้องตามหาในคลิปเนาะ เพราะว่าเราจะทำ คล้ายๆกันนะคะ อาการรถที่เสียก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้ก็ดูได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงกับ รถรุ่นที่ลูกค้าใช้อยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ทุกๆคลิปเลย นี่อันนี้จะเป็น คานนะคะ แล้วก็ เราไปทำการตีบูทใหม่ นะคะ แล้วก็พอก เนี่ยสองข้างเลย เพราะว่าอันเก่าหักนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นเดือยหมูคานหน้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ทางด้านหน้าได้เลย นะคะ ตัวนี้ลูกปืนแล้วก็เดือยหมูไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใช้ของเดิมได้เลยค่ะ แล้วก็ร่องเพลาก็ยังดีอยู่ อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ